สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 5 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ก็ อยู่ในเพจคุยกับจอจานนะครับ กับ คุณผู้ชมที่วันนี้นะครับ เปลี่ยนแพลตฟอร์มนะฮะผมก็ปรับ นะครับ ปรับรูปแบบของเพจ นะครับ เป็นเพจจอจานก้าวไกลนะครับ ก็หลายคนคงทราบแล้วนะครับ ทราบดีนะครับว่า ผมก็ จะเปลี่ยนบทบาทนะครับ จาก นักเคลื่อนไหวสื่อมวลชนอิสระตอนนี้ก็ก้าวสู่ถนนการเมืองอย่างเต็มที่นะครับ ก็ แล้วก็เลือกแล้วนะครับว่าจะเดินในหนทางของ พรรค ก้าวไกลนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ใครที่เป็นแฟนคลับแฟนเพจคุยกับจอจานมานานนะครับ ตั้งแต่ปี ไม่เลื่อนเลือกตั้งนะครับ แล้วก็จนมาถึง การประท้วงกกต.จนมาถึง ช่วงโควิดนะครับ กิจกรรมทางการเมืองต่างๆ ที่ผมได้ทำแล้วก็ หลายคนให้การสนับสนุนก็ขอบคุณมากนะครับ แต่ว่า ในฐานะที่เป็นนักการเมืองวันนี้ก็คงจะต้องมาพูดเรื่องของการเมืองอีกเช่นเคยนะฮะก็คงจะไม่ได้ทิ้งไปแต่ว่า ก็อยากจะพูดให้ทุกท่านได้ฟังว่าผมก็จะไม่ได้พูดแบบเป็นกลาง ผมก็จะต้องพูด นะครับ ผมก็จะต้องนำเสนออุดมการณ์แนวคิดที่ มันเป็นไป แบบ ทางการเมืองที่ผมเชื่อมั่นนะครับ ก็ เตือนก่อนนะครับ พี่ จิวสาบอกว่าลงเขตไหนในกทมครับ แต่ว่ายังประกาศไม่ได้นะฮะเดี๋ยวก็รออีกสักระยะหนึ่งแต่ว่าแค่ว่า ค่อยๆเปลี่ยนพี่เด็กคอนหวันสวัสดีครับนะเจอพี่เด็กคอนหวันตอนเราประท้วง <laughs> ตอนนี้ เปลี่ยนรูปแบบใหม่แล้วก็ เป็นนักการเมืองแล้วนะครับ ก็ ฝากนะครับ ก็ทุกท่านด้วยนะครับที่ เห็น อะไรในตัวผมอะไรก็ฝากสนับสนุนด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็จะพยายามสื่อสารทางการเมืองกับคุณผู้ชมผ่านเพจนี้เช่นเคยนะครับ สิ่งที่มองไปตรงนี้เนี่ยอยากให้ยุบสภานะครับ ทำไมผมอยากให้ยุบสภา เพราะว่า คุณประยุทธ์เนี่ยเจอปัญหารอบด้าน แล้วก็ ไม่สามารถที่จะประคับประคองสภาได้แล้วนะครับ จากเหตุสภาล่มเมื่อวันพุธนะครับ นะฮะมันเกิดจากการที่ เสียวิปรัฐบาลไปวันนี้เราเห็นเอกสารตั้งวิปรัฐบาลคนใหม่แต่ก็ไม่แน่ใจว่าสภาจะล่มไหมนะครับแล้วก็หลังจากนี้เนี่ย นะครับถ้าสภายังล่มแล้วล่มอีกเดินหน้าไม่ได้นะครับพลเอกประยุทธ์ก็ควรคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนในการตัดสินใจเลือกตั้งแล้วก็นาทีนี้จังหวะนี้เป็นนาทีที่ควรจะลงแล้วควรจะลงจากหลังเสือแล้วนะครับ ไม่ เห็นได้ชัดว่าสส ที่พยายามจะล้มคุณโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาล้มคิดจะล้มคุณเพราะว่าเขาคิดว่า ตัวเขาเนี่ยเขาก็หาเสียงโดยเอาคุณมาขายจากการเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในสภาก็เป็นเรื่องที่คุณ control ไม่ได้แล้วคุณ handle ไม่ได้แล้ว นะ พอกลับมาในฝั่งรัฐบาลปัญหาคุณก็เยอะมากโควิดคุณก็ไม่รู้จะแก้ได้หรือเปล่าเหมือนที่ภาคเอกชนอย่างคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็ออกมาด่าพลเอกประยุทธ์ตรงๆว่าเฮ้ย มันไม่พร้อมอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคือจริงๆคุณชูวิทย์เขาพูดแรงๆอะมันไม่พร้อมอะไรสักอย่างแต่เสือกอยากจะเปิดประเทศแล้วก็วันนี้เราเห็นคำเตือนจาก WHO ที่บอกว่าเฮ้ยโควิดในอังกฤษในยุโรปเริ่มระบาดนะจะเอาไม่อยู่นะอ้าวแล้วทีนี้ทำไงอะมึงเปิดประเทศไปแล้ว นะครับแต่ถามว่าผมเห็นด้วยกับการเปิดประเทศไหมผม ส่วนตัวนะครับส่วนตัว นะผมคิดถึงปากท้องของพี่น้องประชาชนผมคิดถึงคนที่ไม่สามารถทำมาหากินได้ แล้วนะครับคือคนที่เจ็บไข้ป่วยคนที่นั่นก็เรามีความเห็นใจแล้วเราคิดว่าทุกชีวิตมีค่านะครับทุกมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การที่พูดง่ายๆก็คือเขาก็คือต้องได้รับการดูแลจากภาครัฐอย่างดีที่สุดไม่ว่าจากการเยียวยาจากการนั่น แต่คนจำนวนมากกำลังตายทั้งเป็น นะครับไม่หลายคนที่รอดจากโควิดมาได้1ปีเนี่ยมาปีที่2เนี่ยไม่เป็นบ้า ไม่ซึมเศร้าไม่ผูกคอตายไม่ล้มละลายไม่เป็นขอทานก็บุญแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นต้องตบมือให้ตัวเองที่เรายืนหยัดมาได้หลายคน เป็นหนี้เป็นสินนะครับหลายคนมาเจอน้ำท่วมซ้ำซากอีกนะครับหลายคนนะพี่แท็กซี่เนี่ยหางานไม่ได้ร้านผับบาร์ร้านอาหารเจ๊งกันเป็นแถวแต่วันนี้เนี่ยนะครับ ทุกท่านกลับมายืนได้นะครับ ก็ต้องเปิดให้เงินมันไหลเวียนสักพักหนึ่งแล้วถ้าเกิดตัวเลขมันระบาดในลักษณะที่โอ๊ย ฉีดไอซีโนแวครอบสะดือตามไอหมอพร้อมมันเนี่ยยังไม่ work เนี่ยอันนี้ก็คือต้อง พิจารณาแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันสมองของพลเอกประยุทธ์มันเอาไม่อยู่ไงฮะ คือต้องยอมรับความจริงว่าพลเอกประยุทธ์เป็นคนที่อายุเกษียณ70กว่าแล้วแต่ไม่ยอมปล่อยมือนะครับเราสังเกตว่าตอนนี้ทุกพรรคการเมืองเนี่ยเปิดตัวมาก็เป็นคนรุ่นใหม่เป็นคน เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนรุ่นใหม่เป็นคนที่อยากจะเห็นว่าประเทศมันไม่ไหวแล้วเขาปล่อยแบบนี้ไม่ได้แล้วจริงๆจริงๆต้องยอมรับว่า เมื่อก่อนเนี่ยคนไม่ค่อยสนใจการเมือง เยอะแต่ตอนนี้คนเข้ามาสนใจการเมืองเพราะเขารู้แล้วว่ามันใกล้ตัวมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างผมเนี่ยตัดสินใจมาลงการเมืองเพราะว่าเฮ้ยกูปล่อยอย่างนี้ไม่ได้นะถ้ากูไปนั่ง เองกูไปบริหารเองหรือกูไปนั่นเนี่ยเราอย่างน้อยเรายังได้คิดว่าเฮ้ยเราได้ผลักดันไปในทางที่มันถูกต้องชอบธรรมในทางที่เราคิดว่ามันควรจะเป็นที่ไม่ใช่แบบอนุรักษ์นิยมแบบที่พลเอกประยุทธ์ทำนะคำก็ สามัคคีคำและสามัคคีของพลเอกประยุทธ์มันแดกไม่ได้ไงนะสุดท้ายก็ต้องเอาทหารไปปลูกผักชีนะครับเพราะว่า 24,000 เซลล์ของ พลเอกประยุทธ์เนี่ยอุ้ย 40,000 กว่า 45,000 เซลล์อุ้ยกี่เซลล์ก็ไม่รู้อะแต่เอาเป็นว่าเราไม่ไว้วางใจแล้วเราก็รู้สึกว่าพลเอกประยุทธ์ทำงานต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นแน่นอนนะพลเอกประยุทธ์เจอปัญหารอบด้านล่าสุดนะฮะพลเอกประยุทธ์จะเอาเงิน100 กว่าล้านเนี่ย1,800 ล้านนะถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดไปเอามาจากไหน ถามว่าไอ้เงินก้อนนี้คืออะไร เฮลิคอปเตอร์ การซ่อมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติล่าสุดผบ.ตร.ทำหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์ว่าเฮ้ยมันมีเงินที่ค้างจากการบินไทยอยู่ของกองบินตำรวจเนี่ยต้องเอางบกลางพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจไม่ได้นะครับสุดท้ายต้องเกษียณหนังสือแทงหนังสือไปหา สำนักงบประมาณแล้วถามว่าเฮ้ยจะเอางบประมาณมาจากไหนในการที่จัดการตรงนี้เอาเงินไปอุดแล้วผมก็ไม่รู้ว่าซ่อมเครื่องบินกันยังไงคือแบบเกินงบประมาณที่ตั้งเอาไว้ นะนี่ยังไม่รวมสารพัดปัญหาที่ คุณจะเอาธรรมนัสยังไงตอนนี้ก็มีข่าวว่า พรรคนะพรรคการเมืองพรรคหนึ่งอะผมพูดไม่ได้พูดเยอะกว่านี้ไม่ได้นะก็เชิญนะสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่นะเป็นมือขวาของคุณธรรมนัสเนี่ยไปเป็นประธานยุทธศาสตร์ นะครับก็เพราะฉะนั้นการเมืองฟากรัฐบาลเนี่ยตอนนี้เราเห็นถึงความไม่ลงเอยความไม่สงบราบเรียบขึ้นมรสุมเยอะมากนะฮะแล้วก็ไม่รู้จะประคองได้ยังไงแต่ ผมคิดว่าอย่างน้อยก็คงต้องเลือกตั้งท้องถิ่นก่อนนะครับแล้วก็จะนำมาสู่การเลือกตั้งสสในเร็วๆนี้แหละนะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยอยู่ยาวจนจบสมัยอะไรก็ไม่แน่นอนนะครับดูอย่างการล้มลุกคลุกคลานของสภาที่เปิดแล้วต้องปิดเพราะว่าสสซีกรัฐบาลไม่มานะฮะไม่กดบัตรแสดงตัวเนี่ยก็ต้องเป็นความผิดของรัฐบาล นะเพราะฉะนั้นยุบสภาไปดีที่สุดเพราะว่า พลเอกประยุทธ์ไร้น้ำยาแล้วลงแบบ เรียบๆนะฮะนะครับลงอย่าให้ต้องตายคาเก้าอี้เลยนะ ขออนุญาตทักทายคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาทั้ง30กว่าท่านนะครับคุณ จิวสาบอกว่าจะเลือกเพื่อไทยกับก้าวไกลรักนายกทักษิณรักคุณธนาธรอ๋อหมายถึงว่าระบบบัตร2ใบใช่ไหมครับจะเลือก เพื่อไทยใบหนึ่งก้าวไกลใบหนึ่งแต่ดูก่อนใช่ไหมว่าจะเลือกยังไงแต่ว่าฝากเอาไว้นะครับยังไงก็ถ้าเป็นไปได้นะรักและชอบนะเกิดจอจานอยู่ในเขตพี่จิวสาก็เลือกจอจานด้วยนะ <laughs> ถ้าลง <laughs> ใช่ไหมเลือกผมด้วยแล้วก็เลือกก้าวไกลด้วยไงนะ win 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 <laughs> ใช่ค่ะที่บ้านด้วยนะครับแล้วก็คุณเพื่อเธอข้างกายบอกว่าเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีครั้งหน้ารัฐบาลเก่ามันก็โกงอยู่ดีนะครับคุณสำรวยบอกให้กำลังใจอู้ขอบพระคุณมากนะครับ คุณพินสวัสดีนะครับแหมเป็นแฟนตัวยงด้วยนะครับคุณเอกคุณเจกนะครับสันติ พงศ์นะครับบอกว่าเราสนับสนุนก้าวไกลนะครับอูขอบพระคุณมากนะครับรักจอจาน <laughs> ถ้าชื่อจอจานไปปรากฏนะจอจานก้าวไกลนะครับในเขต พี่จิวสาก็ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับก็นะแต่ว่าผมก็ เป็นแบบนี้นะฮะหลายคนที่ติดตามผมมาหลายๆปีก็จะทราบว่าผมก็มี character แบบนี้นะฮะแล้วถ้าเปิดมาว่าผมอยู่เขตไหนทุกคนจะแบบร้องอุทานว่า Oh my god นะครับอ่ะโอเคนะก็สภา ก็ไปเรื่องหนึ่งเรื่องเนี้ยที่ห่วงว่าโอเคเดี๋ยวก็ผ่านไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อดใจอีกนิดนึงนะฮะท่านก็ประคับประคองผมคิดว่าเดือนพฤศจิกายนธันวาการท่องเที่ยวหรืออะไรเงินมันน่าจะสะพัดมากขึ้นนะครับแล้วก็ จะมีถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการเนี่ยรัฐบาลที่ช่วยเหลือเนี่ยผมยอมรับเลยว่าช่วยเหลือแบบไม่ทั่วถึงนะครับเอาเงินแจก 3,000 บาทกับโครงการที่ใช้ชื่อว่าสนับสนุนการจ้างงานหมายความว่าต้องร้านเหล่านั้นเนี่ยต้องอยู่ในระบบประกันสังคมแล้วต้องมีลูกจ้างอ้าวแล้ว SME เล็กๆอ่ะคุณทิ้งเข้าไปที่ไหนนะครับนี่คือความหายนะของรัฐบาลคือคิดอะไรแต่ทุนใหญ่สุดท้ายนะอย่างเปิดมาเนี่ยต้องไปไอ้ลงทะเบียนชาเนี่ย SHA เนี่ยกับ SHA Plus เนี่ยสำหรับ อนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คุณผู้ชมรู้ไหมว่าสุดท้ายเนี่ยลงทะเบียนก็ยากนะครับเปิดเข้าไปกว่าจะแอดภาพกว่าหลายๆท่านไม่ใช่ผู้ประกอบการอาจจะไม่ทราบแต่ก็ยากพอๆกับเหมือนที่เราลงทะเบียนกันสมัยก่อนอ่ะคือถามนู่นถามนี่แล้วสุดท้ายคือคุณก็มีข้อมูลอยู่แล้วไหนบอก Thailand 4.0 นี่คือความบ้าคลั่งนะฮะของรัฐราชการที่แบบอำนาจอยู่ที่ฉันคุณต้องเดินเข้ามาคุณอยากได้เงินคุณอยากได้ความช่วยเหลือคุณต้องเดินมาหาฉันนะครับผมก็เลยงงว่าอ้าวทำไมคุณมีข้อมูลอยู่แล้วว่ามันมี SME เท่าไหร่นะฮะมี Active อยู่ไหม คุณก็ให้ นะครับโดยที่ เขาเรียกว่าอะไร Thailand 4.0 สมกับที่ปากคุณพูดนะฮะไม่ใช่ว่าปากพูดอย่างแต่ว่าเวลาทำก็คือต้องไปนั่งลงทะเบียนดีว่ามันไม่ต้องให้เราพิมพ์ไปต่อคิวเซ็นเอกสารนะครับคุณลีลาวดีบอกจริงค่ะสวัสดีนะครับพี่ลีลาวดีเมืองพันนะฮะ ก็ นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ เรื่องราวของการยุบสภาเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยจับตานะครับจับตาแบบใกล้ชิดเลยทีเดียวนะฮะ คือผมคิดว่า มัน หมิ่นเหม่อะนะฮะมันหมิ่นเหม่นะฮะใครคิดว่าสภา นะฮะจะถูกยุบจะล่มเร็วๆนี้นะครับกด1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 เข้ามานะครับ คุณเพื่อเธอข้างกายบอกว่าผมอยากให้ทักษิณกลับมาโอ้ my god ทักทาย คุณพี่เด็กคอนหวันยังอยู่ไหม สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ นะกด1กด1กด1ใครคิดว่ายุบสภาแน่นอนกด1เข้ามากด1เข้ามานะครับกด1เข้ามาผมจะได้รู้ว่าคุณผู้ชมคิดว่า ไม่เกินเดี๋ยวมีการเหตุยุบสภาแน่นอนใครคิดว่าอุ้ยอยู่จนครบสมัยกด2ใครคิดว่าอยู่จนครบสมัยกด2นะครับใครคิดว่าสภายุบแน่นอนกด1นะครับกด1กด1กด1นะกด1ยุบสภาแน่นอนกด1นะไม่ยุบ นะครับอยู่ยาวนะบิ๊กตู่อยู่ยาวจนจบสมัยนะครับเอาชนะธรรมนัสได้อย่างเงี้ย <laughs> กด2อ๋อเท่าที่ดูตอนนี้นะฮะ นะทุกคนยังกด1เข้ามากันเต็มเลยนะฮะ อ่ะนะอ่ะโอเคทีนี้ก็ ให้กำลังใจ นะครับก็ส่วน นะครับเรื่องของทางการเมืองนะฮะหลังจากที่บิ๊กแป๊ะเนี่ยนะฮะไม่ลง นะ ไม่ลงเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วนะครับเพราะว่ากลัวจะขัดแย้งกับคุณอัศวินขวัญเมืองนะครับเพราะว่าธรรมนัสก็ส่งคนของตัวเองลงแล้วนี่ก็เป็นการเมืองท้องถิ่นที่เกิดการขยับนะฮะของฟากรัฐบาล นะครับ นะนี่คือการขยับที่รุนแรงแต่ว่า ต้องดูว่าพลเอกประยุทธ์จะแก้เกมเรื่องนี้ยังไงทั้งเรื่องของวิปเรื่องของเสียงนะสองอันเนี้ยคือต้องพยายามรักษาไว้เพราะว่าถ้าสภาล่มมันมีกฎหมายสำคัญที่ต้องเข้าเนี่ยแล้วล่มแล้วล่มอีกล่มแล้วล่มอีกมันเดินหน้าไม่ได้ไงคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าเวลาผมเห็นคนไปเม้นว่าโอ้เงินเดือนสสแสนกว่าบาทเนี่ยทำไมไม่ทำหน้าที่โทษซีกรัฐบาลเลยเพราะว่าฝ่ายค้านเข้ามาอยู่แล้วเพราะมันไม่มีใช่ไหมครับฝ่ายค้านเขาพร้อมที่จะมาทำหน้าที่อยู่แล้วล่าสุดก็ต้อง เห็นว่าเรื่องของราคาเกษตรเนี่ยมันตกต่ำมากแล้วผมก็สะเทือนใจกับเรื่องนี้จริงๆนะครับเพราะคือว่า มาม่า นะฮะ กับราคาข้าวมาม่ายังมีราคาสูงกว่าข้าวอ่ะ ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะฮะประเทศนี้แล้วก็ รัฐมนตรีก็ไม่มาตอบ คำถามในสภารัฐมนตรีก็ไม่รู้จะแก้ยังไงก็ใช้วิธีเตะทวงยืดเอายืดเอายืดเอาเดี๋ยวกูค่อยตอบเดี๋ยวกูค่อยตอบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือมึงกะว่ารอราคาสูงขึ้นซึ่งก็ต้องรอนะแล้วหลายหลายหลายพื้นที่อ่ะรอน้ำระเหยมันก็ไม่ระเหยนะบางจังหวัดเนี่ยน้ำยังท่วมขังอยู่คือน้ำท่วมก็ไม่แก้แก้ไม่ได้นะแก้ก็วนมาเจออีกนะทั้งที่คุณอยู่มา7 ปีนะขุดบ่อบาดาลไปเท่าไหร่แล้วว่าบิ๊กป้อมอ่ะลึกจนถึงนรกยังนะครับป่านนี้ก็ยังไม่ได้2นะครับ ราคาพืชผลเกษตรนะแล้วก็ได้สมอง แบบพลเอกประยุทธ์มานะมะนาวแพงก็ให้ปลูกมะนาวกินเองนะพอสวนยางราคาตกก็ให้ไปปลูกหมามุ้ยบ้างไปปลูกอะไรมั่งนะครับนะล่าสุดบอกว่าผักชีแพงอ่ะเดี๋ยวให้ค่ายทหารคือเป็นอะไรที่แบบ ตลก ตลกมากคือเป็นอะไรที่ ไม่มีวิสัยทัศน์หรือ vision คือพูดง่ายๆพูดตรงๆนะเด็กข้างบ้านเด็กอนุบาลก็คิดได้ไอ้วิธีที่พลเอกประยุทธ์คิดเนี่ยมันไม่ได้ นะไม่ได้เกิดจากองค์คาพยพที่ซีวิไลเลย นะครับ นะก็อยากจะให้ราคาเกษตรมันดีขึ้นอยากให้เกษตรมันดีขึ้นแล้วผมก็ พยายามนะครับให้กำลังใจแล้วก็ ขออภัย เดี๋ยวนะ นะ เมื่อกี้นี้พูดถึงไงโอ เค เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับรัฐบาลเนี่ย คงไม่มีเงินแล้วนะครับ หมดปัญญาแล้วนะครับหมดปัญญาแล้วจริงๆเพราะฉะนั้นนะครับอยากให้คนเก่งๆเข้ามาอยากให้ คนที่ มีความสามารถเข้ามารอบหน้านะครับท่านก็พิจารณาดีๆนะครับในการ เลือกตั้งผมและผมเชื่อว่าคนที่ติดตามผมมาเนี่ยแน่นอนว่าคงเป็นฝั่งประชาธิปไตย ล้วนอยู่แล้วนะครับแล้วท่านคงทราบดีว่า นะครับ นะคงทราบดีว่า จะตัดสินใจอย่างไร นะครับนะ นายกกินยางพาราหรือเปล่ากินยางพาราหรือเปล่าไม่ทราบนะครับนะฮะแต่ว่านายกก็ น่าจะต้องกินยาพาราหลายๆเม็ดเลยนะฮะเพราะว่าคงจะปวดหัวอยู่พอสมควรนะ ล้มธรรมนัสไม่ได้นี่นะ นะก็นะครับก็ ขอบคุณจริงๆนะครับ ใน movement ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็ ผมก็พยายามจะสื่อสารกับคุณผู้ชมให้มากๆให้ถี่ขึ้นแล้วก็ จะเอาเรื่อง insight เรื่องอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรที่แบบ exclusive อะทางการเมืองมาคุยมาแชร์ให้คุณผู้ชมฟังแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะที่อยากจะพูดอยากจะนั่นเอาไว้ก็คือ เรื่องการแก้ไข กฎหมาย112และ116นะครับสำหรับ คนที่ ชุมนุมนะครับไม่ว่าจะเป็น Free Youth นะเยาวชนปลดแอกนะครับกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมเพนกวินลุงนะครับกลุ่ม ทะลุฟ้าทะลุแก๊สทุกคนเนี่ย นะครับเห็น แล้วก็มองจุดเดียวกันว่าอยากให้ยกเลิก112เพราะว่า เป็นกฎหมายที่ ทำให้การแสดงออกซึ่งสิทธิและเสรีภาพของพวกเขาเนี่ยได้รับผลกระทบต้องไปถูกจำคุกคือเรียกได้ว่าเป็นนักโทษทางความคิดนะครับ ส่วนอีกเฉดหนึ่งซึ่ง อาจารย์ป๊อกปิยบุตรก็ออกมารณรงค์ลงชื่อแก้ไข112คณะ ก้าวหน้านะครับส่วนทางการเมืองนะครับพรรคการเมืองอย่างพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับก็ ใช้วิธีเสนอแก้ นะครับมาตรา112วันนี้รังสิมันต์โรมไปให้สัมภาษณ์กับคุณใบตองแห้งในทาง Voice TV นะครับ ก็พูดอย่างชัดเจนทีนี้ผมก็ขมวดปมให้คุณผู้ชมได้ฟังได้เข้าใจว่าไอ้112เนี่ยทำไมก้าวไกลถึง ใช้วิธี ไม่ได้สุดโต่งในการยกเลิกไปเลย นะครับยกเลิกเพราะว่าเป็นพรรคการเมืองการเป็นสถาบันการเมืองมันต้องเป็นแบบทุกคนแล้วถ้าเราเห็นเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันจะมีคนคิดแบบอดีตพระรูปหนึ่งที่วันนี้เอา 200,000 รายชื่อซึ่งผมไม่รู้ไปเอาจากไหนมาเนี่ยนะไปค้านเรื่องของการยกเลิกและการแก้112เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับมันไม่ใช่การตกผลึกหรือว่าการที่จะสรุปได้ในเร็ววันแน่นอนแหละมันมีคนจำนวนหนึ่งสรุปได้แน่นอนแต่ว่า อีกคนอีกจำนวนหนึ่งก็ยังไม่ยอมนะมันดึงชักเขย่อกันไปชักเขย่อกันมาแบบนี้อยู่เพราะฉะนั้น นะครับก้าวไกลก็บอกว่าเอาอย่างนี้สินะเรามาร้อยเรียงใหม่ให้มันถูกต้องนะครับว่า ในเมื่อเรามีหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดาอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ลดโทษความรุนแรงลงมานะครับแล้วก็ ลดแยกออกจากหมวดที่เป็นเรื่องของหมวดความมั่นคงให้ไปอยู่หมวดนะครับที่เกี่ยวกับพระเกียรติยศนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ อำนาจฟ้องนะครับอำนาจฟ้องเนี่ยจากเดิมที่คนอย่างแน่งน้อยคนอย่างเพจเชียร์ลุงไปไล่ฟ้องคนไปทั่วนะอย่างที่เราเห็นกันก็คือคนนั้นไม่พอใจหรือบางทีก็ตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองเคยมี แบบไม่พอผัวเมียไม่พอใจกันนะตอนรักกันดีก็เวลาพูดเมาอะไรกันบ้างพอเลิกกันเมียก็เอาเรื่องนี้ไปเล่นงานกับผัวอะไรอย่างเงี้ยก็เคยมีนะครับด้วย112เพราะฉะนั้นเห็นได้ชัดว่ามันไม่ต้องถึงขนาดเป็นเครื่องมือทางการเมืองมันเป็นเครื่องมือ ที่ คนเอามาใช้ห้ำหั่นกันได้ด้วยซ้ำนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นทางการเมืองด้วยซ้ำ ที่แม้กระทั่งในครอบครัวเนี่ยไม่พอใจกันข้างบ้านไม่พอใจกันก็ถูกเอาตรงนี้ไปเล่นงานได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะแล้วกฎหมายมันมีความรุนแรงมีโทษที่รุนแรงมากไป นะครับอีกเรื่องหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งของ112ก็คือว่า มันเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรอะครับ1คืออำนาจฟ้อง2โทษที่สูงไปใช่ไหมครับ3ก็คือว่าการจัดระเบียบใหม่ไม่ให้อยู่ในหมวดความมั่นคงเพื่อไม่ให้ศาลหรือผู้ที่ใช้กฎหมายเนี่ยอย่างตุลาการทั้งหลายเนี่ยมาอ้างเพื่อไม่ให้คน ได้รับการประกันตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ ลดโทษลงมานะครับปรับเปลี่ยนบทนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนอำนาจฟ้องมันทำให้พูดง่ายๆคือมันทำให้ความรุนแรง และการต่อต้านลดน้อยลง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยก็อยู่กันได้ใช่ไหมครับถ้า อีกเรื่องนึงก็คือว่าเฮ้ยแล้วถ้าเขาพูดด้วยเจตนาล่ะนะครับถ้าใครมีรู้เนี่ยจะทราบว่ากฎหมายเนี่ยมันจะมีเรื่องของการเหตุยกเว้นความผิดและเหตุเขาเรียกว่าเหตุยกเว้นโทษนะอย่างถ้าเป็นเรื่องของการลักจี้ชิงปล้นเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เขาเรียกว่าองค์ประกอบความผิดพวกนี้เขาก็จะพิจารณาตามโครงสร้าง นะครับโครงสร้างทางอาญาหนึ่งเขาดูก่อนเลยเจตนามีการกระทำไหมการกระทำเนี่ยรวมถึงงดเว้นกระทำนะนี่คือกฎหมาย101เลยนะผมย่อยให้คุณผู้ชมฟังแล้วเข้าใจง่ายเวลาเราจะไปแจ้งความใครว่าคนนี้กระทำผิดอาญาไหมหนึ่งเขาดูก่อนเลยมีการกระทำไหมรู้ตัวมีสำนึกไหมไม่ได้ถูกใครครอบงำไม่ได้ถูกคนอื่นใช้ แบบเหมือนใช้เป็นเครื่องมือแบบสมมติว่าแกะสะกดจิตให้ไปฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่ามีการกระทำรู้สำนึกไหมไม่ได้เป็นบ้าจิตฟั่นเฟือนไม่ทำด้วยความตั้งใจอันนี้คือการกระทำรวมถึงงดเว้นการกระทำด้วยนะครับงดเว้นการกระทำนะมันก็มีงดเว้นกับละเว้นนะไม่เหมือนกันแต่ว่าไม่ต้องลึกขนาดนั้นเอาที่ว่ามีการกระทำเสร็จแล้วนะพอกระทำเสร็จเนี่ยเขาก็ดูว่า กระทำแล้วเนี่ยเจตนายังไงเจตนาต่อประสงค์ต่อผลเจตนาเล็งเห็นผล หรือ ประมาท ใช่ไหมเพราะกระทำหรือกระทำไปด้วยประมาทตั้ง ประมาท นะครับถ้าสมมติเข้าองค์ประกอบสองอัน โอเคมีการกระทำนะมีการเจตนานะแล้วเขาก็มาดูองค์ประกอบอีกอันหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าองค์ประกอบความผิดนะผู้ใดฆ่าผู้อื่นนะเนี่ยอันนี้คือผู้ใดก็คือมีผู้ใดไปฆ่าผู้อื่นครบไหมมีผู้ใดมีฆ่าผู้อื่นแล้วก็กระทำโดยการเจตนามีการไปกระทำเนี่ยอันนี้ครบองค์ประกอบความผิดต้องได้รับโทษนะครับนี่คือหลักง่ายๆแต่มันจะมีเหตุเขาเรียกว่าเหตุฉกรรจ์ นะเหตุฉกรรจ์แล้วก็ผลฉกรรจ์อีกซึ่งผมจะไม่พูดตรงนี้แต่ผมจะพูดถึงเหตุยกเว้นความผิดและเหตุยกเว้นโทษอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเดิมทีเนี่ยกัญชานะเราจินตนาการไปเลยว่ากัญชาเนี่ยผิดกฎหมายใช่ไหมครับสมมติผมนะ ถูกจับเนี่ยมีกัญชาไว้ในครอบครองเนี่ยนี่คือมีการกระทำ มีการ เขาเรียกว่าอะไรผิดกฎหมายครบองค์ประกอบความผิดแต่ เกิดบทบัญญัติมันยกเว้นโทษ นะครับหรือการยกเว้นโทษอย่างเช่นสามีลักทรัพย์ภรรยามันมีเหตุยกเว้นโทษหรือนะครับ เหตุยกเว้นความผิดเช่นทำไปเพราะป้องกันนะหรือเหตุลดโทษเช่นทำไปเพราะโกรธทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบอย่างเนี้ยนะครับแต่ว่าในกฎหมายหมิ่นประมาทเนี่ยนะครับมันก็จะมีเหตุยกเว้น ความผิดเอาไว้นะจริงๆมีความผิดแต่ว่ามีเหตุยกเว้นโทษไว้ก็คือว่าอย่างเช่นถ้าเป็นการหมิ่นประมาทเพราะว่าหนึ่งก็คือเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นเรื่องที่ เกี่ยวเนื่องสาธารณประโยชน์กับสังคมที่เราพูดแล้วคือคนอื่นจะได้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับศาลก็ยกเว้นโทษให้คือที่พูดเนี่ยไม่ใช่โกรธแค้นส่วนตัวแต่เพื่อสาธารณประโยชน์สาธารณะอะไรแบบนี้นะครับเขาไม่ให้พิสูจน์แค่เรื่องเดียวคือว่าที่เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้เป็นประโยชน์กับสังคมนะมันอันนั้นนะผิดหมิ่นประมาทเต็มๆ แต่ว่าในกฎหมาย112ก็ไม่ได้มีเหตุยกเว้นความผิดหรือเหตุยกเว้นโทษเพราะฉะนั้นต่อให้เราพูดด้วยเจตนาที่ดีแค่ไหน เราพูดจริงแค่ไหนแต่มันศาลไม่เปิดโอกาสให้พิสูจน์ไง ใช่ไหมครับนะเพราะนั้นมันไม่มีเหตุยกเว้นความ พรรคก็เลยคิดว่าเฮ้ยตรงนี้มันสำคัญนะมันมีทั้งเหตุยกเว้นความผิดมันเหตุยกเว้นโทษก็ควรจะใส่เอาไว้ว่าถ้าทำไปด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์เจตนาที่ดีก็ควรจะมีเปิดโอกาสให้เกิดขึ้นตรงนี้นี่คือ112ในแบบของก้าวไกลนะครับซึ่งก็ต้องดูว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านซึ่งพรรคเสรีรวมไทยเนี่ยเห็นด้วยกับการแก้ตรงนี้แล้วก็พรรคเพื่อไทยนะวันนี้คุณหมอชลน่านศรีแก้วก็ออกมาพูดในลักษณะทำนองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะพูดทำนองว่าโอเคเดี๋ยวก็ไปดูกันว่าถ้าสมมติว่ามวลชนประชาชนส่งมาเนี่ยพรรคก้าวไกลจะ จะ เปลี่ยนผ่านจะส่งต่อจะงับนะจะเคี้ยวจะย่อยตรงนี้เข้าสู่สภายังไงนะผมก็อยากดูเหมือนกันเพราะว่าครั้งหนึ่งสมัยหนึ่งก็เคยมีการส่งเข้ามาแต่ว่าสมัยนั้นเนี่ยนะคุณโภคินพลกุลเป็นประธานรัฐสภาแล้วก็เรื่อง112ก็ถูกออกไปนะครับไม่ได้บรรจุเข้าก็รอลุ้นทีนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปผ่านมาแล้วนะครับก็มาถึงยุคนี้แล้วแล้วก็เรียกได้ว่ากลุ่มมวลชนนะครับทะลุเพดานให้เราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ไปไกลมากกว่าเรื่อง112แล้วเพราะฉะนั้นนะครับเราก็มาจับตากันว่า ในทางการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเขาจะเอากับประชาชนไหมเพราะว่าตอนนี้ประชาชนนำหน้าผู้แทนราษฎรไปไกลมากแล้วนะครับก็ ต้องจับตานะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องมาสื่อสารมาพูดให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเนาะโอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับยังไงก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสวัสดีครับ